ปล่อยทีเซอร์ตัวแรกมา ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับละครเรื่องหมอหลวงของทางช่องสามนั่นเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ปล่อยทีเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวอย่างแรกสำหรับละครใหม่ของทางช่องสามอย่างเรื่องหมอหลวง คือละครที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอยนั่นเอง โดยผู้กำกับอย่างชุชุดาภาและผู้จัดละครอย่างก้องปิยะ แห่งบริษัทโซนิกบูม สองพันสิบสาม จำกัดก็ได้จับหนุ่มพระเอกหล่ออย่างมาริโอเมาเลอร์กับสาวคิมคิมเบอรี่มาประกบคู่กันอีกครั้ง หลังจากที่เคยสร้างความโด่งดังมาแล้วในละครทองเอกหมอยาท่าฉลงนั่นเอง และการกลับมาของทั้งคู่ในละครเรื่องหมอหลวงครั้งนี้ก็ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าหมอหลวงไม่ใช่ละครที่เป็นภาคต่อจากทองเอกหมอยาท่าฉลงนั่นเองนะครับผมแต่มีความแปลกใหม่กว่านั้นทำให้ทุกสายตาต่างก็คอยจับจ้องว่าเวลาละครเรื่องนี้อย่างหมอหลวงจะออกอากาศเมื่อไหร่และมาถึงจุดสิ้นสุดเมื่อไหร่นั่นเองนะครับผมและล่าสุดทางช่องก็ได้ปล่อยทีเซอร์แรกเป็นตัวละครแรกในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทำให้เห็นถึงความครบรสในละครที่คนดูจะได้รับ ซึ่งมีทั้งโรแมนติก คอมเมดี้ และดราม่านั่นเองนะครับผม